เนี่ย
ฮัลโหล
ก็ใช่ไงมันได้เยอะดี
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
กดตัว F ดิอมเล็กกดตัว
เย้
F อะ F แล้ว
เดี๋ยว
กดตัว F เข้ารถ
แป๊บหนึ่ง
ชื่อจิมแสงนี่เอง
วันนี้เราเก็บของไว้ในตัวหมดอันนี้บ้านเรานะฮะ
อมเล็กกดมานั่งดิ
เราจะไปฟาร์มที่อันไหนนะ ลืมละ
สกอร์เปียนเจ็ด
สกอร์เปียน 7
เออ
สกอร์เปียนสกอร์เปียน
แล้วก็เปลี่ยน7นะฮะ มีคนอยู่ด้วยเขามีฮอด้วยใช่ป่ะ เมื่อกี้เขามาบ้านเรา
มีเขาออกไปแล้ว
แหม เจอ skill
ถามว่าสู้ได้ไหม
ไอ้เหี้ยไม่ได้ เก็บของ ก็ดูการเตรียมตัวเก็บของทุกอย่างไว้ที่บ้านแล้วก็กดของฟรีแล้วก็ไป
ก็ง่ายๆพวกเราไปจะแบบอะไรไม่มีอะไรเลยไปแค่แบบ
เออเพราะว่า
ของที่เขาแจกมา
แบบไม่มีอะไรจะเสีย
อืม
ของดีเก็บให้หมด เหลือแต่
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเตรียมตัวจะไปกันแล้ว ใครมีตังค์บ้างเติมน้ำมันดิ
แล้วมันจะ
ไม่มี อมเล็กรวยสุด
ก็มีไม่ถึง100 บาทอะ
อมเล็กรวยสุดให้มันเติม
ผมเล็ก
มันเติมยังไงอะ
กดคา refuel แล้วก็จำนวนเลขอ่ะ
ทับ car refuel
อมเล็กกดขึ้นรถก่อนกดเลื่อน
รีวิวยังไงอะ
50 100อะไรก็ได้
ขึ้นรถ
REFUEL
โอ้โห
R E F ได้เหรอ
UEL
U E L
บ้านนี้แหกมาหลายแหละ
เป็นวัก
ตอนนั้นเอ้ย
เท่าไหร่อ่ะ
ใครเปิดไฟ
แล้วก็เอา100 100
ไปหนึ่งที่
โอ้โห 100 นี่
กูว่าตังค์หมดไอ้เหี้ยกูว่าตังค์หมด
เป็น 100
100นี่ 100 นี่400
อ๋อ
บาทเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะ
อ้าว
เฮ้ยโอเล็กเข้ามาอยู่ในรถก่อนต้องเข้ามาอยู่ในรถก่อน
ก็เข้ามาอยู่ในรถก่อน กดดิ
จะฟัก ก็อยู่ในรถแล้วอะ
ไม่เมื่อกี้เองยืนอยู่นอกรถ
แฮ่ สวัสดีครับ
เออ
กูทำอะไรกันข้างหลัง
ก็นี่ไงคืออยู่ในรถแล้วนี่ไง
ไม่เอากูอยากนั่งหน้าบ้านเอ้ยหน้ารถไม่ใช่หน้าบ้าน
ก็ทำ car refuel ดีตอนเนี้ยกดเลย
กูลงไม่ได้ปะ
อ๋อแล้วไงต่อ
โอ
ก็เนี่ยอยู่ในรถตอนเนี้ยก็ทับ
้ยไอ้เหี้ย
car refuel
เอ้ยทำไมโอม
อ๋อ
ทำไมมึงขยับวะ ฮัลโหล อีมทำไมมึงขยับวะตอนแรกกูเห็นมึงนั่งอยู่ริม
ฮะ
F
นี้
E
ฮะ
U เอ้ย
โอ้โหสัส
F อะ
FUE
เออ F U E
มึงเมาวะเนี่ย
โคตรเกย์เลยโอม
เสียบ เติมน้ำมันเบนซิน
เดี๋ยวนะว่า
นี่ไง
เบนซิน 99% ไปทิ้งพีเจมาละ
ดีเซล เอ้ยอย่าเพิ่งไป ปล่อยกูด้วยไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งไป มาขึ้นละโอ้โหละไอ้เหี้ยดูท่านั่งแม่งดิ
เฮ้ยมึงได้เอาคาแจ็คไหมเนี่ยกูเสียรถคว่ำว่ะ
น้าตองก็ได้มั้ง
โอม
อ้าว
โอม มึงกลับด้าน
ไปเอาคาแจ็คดิ
กลับด้านยังไงวะโอมกลับด้านยังไงวะ
โอ้โห
กด F กด
กลับด้าน
กด F กด F5
F F3 F4
เอ้ยอย่าเพิ่ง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 ขอเก็บนี่ก่อน
อะไรพวกเนี้ย เฮ้ยเบอร์รี่ยังไม่ต้องเก็บก็ได้กลับมาค่อยเก็บ
F2 งอ
พอเรากลับบ้านมามันก็มีโอกาสสปอนแล้วไง
ช่างแม่ง
มาเขาเข้าไปแล้ว
ไปเอา car jack อมเล็ก
มาเราเตรียม <laughs>
car jack กันลูกอมเล็กเอา car jack มาเปล่า
คน กองกำลังหมดบ้านนะฮะนี่เซิ
ไม่นะ
ไปเอา
ร์ฟอะไร
มาเผื่อลดความ
อ่ะ
อยู่ใน map วอชิงตัน
เออ
พี่เจ ไม่มีอะไร
ออกแล้วเหรอก็ได้แกมันเสียน้ำมันไม่ใช่เหรอ
คนประมาณนี้โอเค
ไม่เสียดีกว่าลงรถก่อนลงรถรถแม่งเสีย
กู
แต่ไอ้พวก
น้ำมัน
นั่งหลังเกี่ยว
อยู่กระบะไม่ต้องลง
แล้วเมื่อไหร่จะได้ออกตัววะเนี่ยชิบหาย
อยู่กับหมาไม่ต้องลงก็ได้
นั่งหลังไม่เกี่ยวทีเจนั่งได้
อะไรวะ
ออกแบบไม่เตรียมพร้อมกันเลย
อะไรวะ
นั่งหลังน้ำมันมันลด
เออ ไม่มีการเตรียมพร้อมใดทั้งสิ้นนะเก็บของแล้วก็เตรียมตัวไปเลย
เออ
จะเตรียมทำไมอ่ะ
เอ้ย คิดเลยว่าถ้ารถติดจะเกิดอะไร
เฮ้ยแต่
ว่า
ขึ้น
นั่งหลังโดนยิงอ่ะ
โอเค
กูมีแบนเดด
เสี่ยงชีวิตไป
โอ้
มา
100
กันด้วย
โอ้โหตาแดงซะด้วย
ไปเราไม่ต้องกลัว
โอ้ มึงจะไปจริงดิ
ไป
เฮ้ย
เลยอย่าไปกลัว
กูกลัวไงกูกลัว
มั่นใจนะ มั่นใจนะกูแล่น
มั่นใจ
ตายก็
รถแล้วนะ
กูกลัวเพื่อนอย่าเพิ่งไป
ทีเจใส่เสื้อ
ใส่เสื้อเหี้ยอะไร skin
<laughs>
สวัสดี
skin เฉยๆไม่ใช่เสื้อ
มันมีตั้งสอง
เป็น skin ไอ้นี่เฉยๆ
เอาที่ซ่อมรถมาเปล่าเอฟ
ไม่ได้เอามา
เพื่อน
กูจะตีรถพังแล้ว
เฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีไม่ได้เอามา
วันนี้มันตาแดงอะเพื่อน
<laughs> วันนี้ต้องไปหาหมอใช่ไหม
เฮ้ย
มึงเลิกตีรถได้แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวรถก็พัง
เสียงอะไร
แต่ตีไอ้เหี้ยเดี๋ยวพังขึ้นมาเดี๋ยว
มึงจะตีทำไม
ไอ้ชาด
ควาย แต่กูยิงแม่งไม่ใช่
ยิงให้โดนดิโย โย
<laughs> ว้าไอ้สัตว์
โยโย
ทำเหี้ยอะไรกันข้างหลังเนี่ยฮะ
กูไม่เกี่ยว
เอฟดูดิ
อ้าวมันเหลือคนเดียวแล้วอ่ะ
ยิงเงี้ยคนเฟี้ยววับไปวับ พอเหอะ
เออมึงอ่ะพอเฮ้ยไอ้สัตว์
อยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไหนวะ
อ๋อสงครามทหารเราไปบุกฝั่งก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ไหนเดี๋ยวช่วยยิง
เพื่อนเราไม่อยากเวลหายอ่ะเพื่อนเราไม่อยากเวลหายแล้วเว้ย
นี่มันคามาโน่
เพื่อนพาเรามาที่ไหนเนี่ย
เอาไงตอนตาแดงไหนหรือว่าจะไปเลย
ถึงขนาดนี้แล้วน้ำมันก็เสียแล้ว
ถึงขนาดนี้
ลงรถแม่ง
อืม
แล้วกลับบ้านเถอะเอาเหี้ยกดผิดเพื่อนเรากูด้วย
กลับเถอะ มันเปลืองน้ำมันอ่ะเข้าใจปะ คลิกขวาดิ F ก็ได้คลิกขวาเปิดไฟหน่อยมองไม่เห็น
ทำไม
รู้แล้วรู้แล้ว อันนี้อันนั้น
เออนั่นแหละ
เห็นยัง
เออดีเจดีเจดีเจขอเออ
เอาวะ
เอ้ยเมื่อกี้อะไรเอ้ยวัวไอ้เหี้ยของแรก
เฮ้ยวัววัว วัว วัว
กูแวะ
วัว ลงไม่ได้วัวอยู่ไหนยังไฟฉายตบวัว
ไปแล้ว
วัวจ๋า วัวจ๋า ไฟฉายตบวัว
โคตรเถื่อนเลย
เจอวัวทำได้ขนาดนี้เจอคนขอดีๆนะ
เออ เอาไฟฉายตบวัว
ค่ะอ่ะเอานมมา
มัน
เก็บนมไว้กูด้วย
เพื่อนมันเปลืองกระสุนปืนไหม
เปลืองมาก
โคตรเถื่อนเลยจริง
อ้าย
เออนั่นแหละตายแล้วตายแล้ว
แป๊บเดียวน้ำมันเหลือ79 เนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว เก็บเลยเก็บเลยขอนมอันหนึ่งแล้วกัน
เอานมเก็บนมให้หมดเก็บนมให้หมด
เก็บเลยเก็บเลย
เต็มปะของเต็ม มีเนื้อทิ้งไว้เก็บนมมาให้ละ
เออเก็บนมเลย
นมนี่มัน
ขอดื่มสักกล่องแล้วกันคงไม่เป็นไร
ส่วนผสมใน อาหารมื้อสุดท้าย
เออ
ไม่มีใครได้ยินเลยหรอก
โอ้โหพระจันทร์เต็มดวง
ป่ะ
เย้คุณได้นั่งข้างๆแล้วโอเคคุณไปนั่งข้างหลังแล้ว
เขาจะลุยกันหรือยังสหาย
ผมจะลุยกันมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
ผมเล็ก ไป
ไปนั่งข้างหลังแวะ
ผมไม่รู้
เอ้ยมา ดูข้างหลังดิแม่งเหมือนหมอตรวจฟาร์มไฟฉายจอดนะฮะ
<laughs>
ไปข้างหน้ามีรถว่ะ
จอหน้าอะไรเราอยู่ตรงนี้
เมื่อไหร่มันจะถึงเมื่อไหร่มันจะถึงไว้อะ
จอแล้วจอ
เพื่อน
แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงวะ
ไม่เข้าทางนี้ไม่โอเคแน่ตาแดง แต่นู้นดีกว่า อันนี้แหละเพื่อน
ปิดไฟฉายดิ
เพื่อนปิดไฟก่อน
เราต้องทำตามทฤษฎีพี่เอกทางตรงคือทางที่เร็วที่สุดเว้ย
สวัสดีครับ
พี่อะไรนะพี่เอก
พี่เอก
พี่เอก
รอผมด้วยครับสวัสดีครับ
อย่ากดใบเดศาสตร์
รอผมด้วยคุณเป็นใครครับเป็นใครครับ
อย่ากดไมค์ไอ้ควาย
เดี๋ยวคนรู้ไอ้ควายนี่แม่เราจะมาปล้นเขามึงยังเปิดไมค์ ลงเลยปะ
เหมือนจะไม่มีคนอยู่อ่ะลงเลยลงเลย
โอเค อีคานก่อนเลยกูคานก่อนเลย กลัวซอมบี้
บับ
ไม่น่ามีคนอยู่อ่ะแต่ซอมบี้เนี่ยปัญหามากเลย แต่ซะด้วย
คือเรามาที่ไหนนะลืมละ
แต่กอเปียน7
สกอร์เปียน7อาร์มี่สไนเปอร์เข้า
เหี้ยละ
เอ้ยเพื่อนเราที่ไอ้คน
หลบหลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้อย่าให้มันรู้ว่าเรามา หลบหลัง
รอตอน
ปิกา
ต้นไม้
จู
รวมร่างกันไว้รวมร่างกันไว้ผสมรวมร่าง เบี้ยว อะไรวะเนี่ย
ปิกาจูทำไมถึงเขียนปิกาจู
ตอนนี้เราอยู่ใน
มันเรียก
ไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
เซิร์ฟ 3อีปลีนะฮะ ใครมาเจอ
สามไอไฟ
เออนั่นแหละ
จะเรียกไอไฟหรือเอฟวีก็ได้
สามไอ้ฟาง
เซิร์ฟมันชื่อไอไฟ
ใครมาก็เจอได้นะครับใครมาก็เจอได้
มัน
ใครมาก็เจอได้อย่าลืมให้ของกันด้วยไม่มีของใช้
เออประมาณนะครับ อย่าฆ่ากันเลยนะฮะแต่ถ้ามาแถวบ้านผมฆ่าทิ้งนะถ้าคุณมากวนตีนนะฮะ
<laughs> เดี๋ยว เขาบอกว่ากวนตีนไม่ได้เกมนี้ไม่มีที่กวน
พ่อง
อ๋อ
กูคานข้ามถนนแล้วเนี่ยพวกมึงไปไหนกันแล้วไม่เคยคอยกู
ไอ้กูไม่เกี่ยวแล้วนะโอกูไม่เกี่ยวแล้วกูวิ่งกลับแล้วนะโอ
อ้าว
ทำไมวะ
กูวิ่งกลับแล้วนะ
ทำไมวะ
ไม่วิ่งกลับไปหาซอมบี้
กูคาน
เฮ้ยไม่มีคนเขียนว่าปิกาจูอยู่ไหมอะ
เออก็ไอที่เราฆ่ามันไปไงได้อินฟราเรดมาจำได้ปะ
ไอ้ army sniper ที่กูฆ่ามันอะ
เออมันถามว่าปิกาจูอยู่ไหม
เฮ้ยมันคุยกับเพื่อนมันปล่อยมันไป
ไอ้โอมซอมบี้ตาแดงมัน spawn เรื่อยๆ
จริงปะ
ฆ่าไปก็ spawn เรื่อยไม่จำเป็นต้องฆ่าเลย ไม่ใช่อะไรเปลืองกระสุน
หมายได้พีฆ่าด้วยมีด
อย่าตายก็พอ
มึงจะจิ้มกูเล่นน้ำดอย
ไป เราใส่เถื่อนเหมือนอมใหญ่
เฮ้ยมันเสียง
กู
เตอ
ดัง
อยากออกกล้อง
เตอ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 
มันเสียงดัง
กูอยากออกกล้อง
เพื่อเหี้ยอะไร
<laughs> อยากออกกล้อง
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะอยากให้มันกลางวันมากเลยเพื่อน
เฮ้ยได้เลือดแล้วได้วัคซีนแล้วทุกคน
เฮ้ยเปิดน้ำดออะไร
ระวังนะไอ้พวกตาแดงตีทีนึงเราติดเชื้อเลย
ไม่ตาแดงกูกลัว
ระวังระวัง สวยแน่เลย
ผมมองไม่เห็นไม่มีไฟฉาย
เอ้ย เอ้ยอะไรอะไรอินเจ
เนี่ยแหละชุดกัมมันตรังสี
นอาร์มี่เว้ยอินเจนอาร์มี่เข้าอาจจะเป็นพวกเดียวกัน เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรไล่
เฮ้ยหลัง
ไล่ใครวะ
กูบอกแล้วอย่าไปฆ่ามัน ไล่มึงไงสัตว์
เอา
โอ้
มุดโลกหมุนรอบตัวเองอีก
คือมึงจะเปิดไฟได้ทำดออะไรครับ
<laughs>
แล้วมาที่ไหนเนี่ย
เปิดให้เทคของเนี้ย
คือมาที่ไหนอะ ที่นี่มันคือที่ไหนวะ
สกอร์เปียนไงเอ้ยถูกแล้ว
ใช่เหรอวะ
ผมนึกแล้วว่า
แล้วเสียงรถที่ไหนเข้าไมค์กูวะเนี่ยเดี๋ยว
โอ๊ต
โอ้คาตาน่าโอ้เยี่ยมแมวเยี่ยมแมวเลย
ทำไมคาตานะมันชอบอยู่แถว แล้วมันตามอะไรเราเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยตอนตาแดงติด โอ๊ยตอนตาแดงแล้วรถด้วยระวัง
เลือดไหลสิ
เออเลือดไหลเลือดไหล
เลื่อนรถ
มันก็ต้องเลื่อนมันก็ต้องเลื่อนรถอีก
เรียกที่มาเป็นรถแล้วแบบมาเป็นคันแล้ว
โอ้เลือดรถ
นี่
อาหาร
กูเล่นมุกใครขำไงเต่ง
เราอยู่ที่ไหนนะลืมละอะไรนะสกอร์เปียน
ก่อนเลยไม่ไหวแล้ว
สกอร์เปียน
เอาเบนเนจมาน้อย
มึงลืมอีกแล้วมึงถามกู3 รอบแล้วนะ ฮะ
สกอร์เปียนมันมีกี่ที่อ่ะมีหลายที่ปะ
กูเอาเบนเนจมาน้อยอะ
มันมีที่เดียวมีที่เดียว
ทีเดียว
เฮ้ยเจอยารถไอ้นี่เก็บ
โอ
เฮ้ยซอม้บี้
โอ้ยอมใหญ่ป้ามา
ระวังตายระวังตาย
ใครเปิดไฟ
ไม่ใช่กูอะ
มาอีกแล้ว
เฮ้ย มันมาอีกแล้ว
มาแล้วเมฆระวัง
ไปหลังหลังหลังโอมเล็กโอมเล็กหลังหลัง
เออเลย Come on baby อ้าว เนี่ยอะไรพวกนี้ก็มาลานะโอ้นิสัยอยู่
กูนี่แหละไอ้สัตว์
มันคืออะไรวะไอ้พวกเร็วๆเนี่ย
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยอะ
ก็
ก็ไอ้ที่ดีๆก็คือไอ้ตัวที่มันไล่ฆ่าเราอยู่นี่ไง นั่นแหละ
เฮ้ย
ที่เราต้องการ
เอาปืนยิงอ่ะ
ซอมบี้อะนะ
ก็จะได้ drop ไปนี่ไง drop ชุด
ยิ่งตาแดงยิ่ง perfect
แล้วก็จำได้ว่ามันมีขวดน้ำสีเขียววางอยู่แถวนี้
เฮ้ยเหี้ย
ซึ่งนั่นแหละของที่เราต้องการ
โอ้ยโอ้ยตัวอะไร โหมึงยิงอย่างกะ
ยิงอะไรกันเนี่ย
ยิงซอมบี้
เลือดถล่มมาถึงชั้นล่าง
มันยิงกันเป็น personal เลย
ไอสัตว์กูโดนไล่แดก
ยิงเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เจ็บมาก
เลือดไหลอะ
เหลือ83เดี๋ยวค่อย ใช้แบนเดดทีหลัง
ไอ้เหี้ยมันไม่มีน้ำยาสีเขียว drop เลยว่ะเพื่อนอยากได้มาก
มีเขาได้มาแล้วหนึ่งขวด
ไหนไหนไหน
น้ำยาอะไรวะ
เอามาเร็ว
ไวเปอร์มา
ก็ได้ปืนไวเปอร์มา
เอากระสุนถอดออกให้หน่อยด้วย
ปิดไม้เว้ย
โอ้ยอยากได้กระสุนไวเปอร์
จะได้ไม่ต้องเป็น
เฮ้ยปืนไวเปอร์
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ได้กระสุน
โอ้มันเกิดเรื่อยๆจริงด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วบอกแล้วมันเกิดเรื่อยๆ
อ๋อมันกัดอ๋อ อีใจอีใจอีใจ
อย่าตายอย่าตายใช้ปืนได้
ตายอะไรหรอ
ใช้ปืนเลยใช้ปืนเลย
เอ้ยเย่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 
เฮ้ย
เลือดไหลเลือดไหล
ใช้ bandage ใช้ bandage
โอ้ยพวกนี้มันกัดทีนึงแล้วไหลเลยเหรอวะอย่างโหด
เฮ้ยแต่กูโดนกัดไม่เลือดไหลนะเว้ย
กูไหล
แสดงเขาไม่ได้ใส่เกราะแน่เลย
กูก็ไม่ได้ใส่
กูก็ไม่ได้ตายกูเสื้อตัวเปล่าเหมือนพวกมึงเลยเพื่อน
เอ้ยมีวิตามินมา
เกาะอยู่บ้านนะเก็บไว้ให้หมด
เอ้าเฮ้ยผมอยากเจอสองปืนเลยเหรอ
วิตามินก็มา
อืม
เออเก็บไปเผื่อกูด้วยแล้วกันเผื่อมีอะไรดีๆ
เก็บไป อะไรคือคนนึงแม่งเปิดตู้คนนึงแม่งปิดตู้ได้ยัดเก้
ไอ้เขาได้เสื้อต้านต้านนั่นมาแล้วนะ
ไม่ได้
ได้เสื้อแล้วเหรอ
เออที่เขาใส่เห็นปะ
ไหนไหนไหน
กูว่าแค่เสื้อกับหมวกก็พอแล้วบ้างไอ้เหี้ย
รอแล้วใครจะไปอ่ะ
เฮ้ยเก็บปืนไวเปอร์มาย่อยดิ
ใครจะเข้าไปอ่ะ ฮะ
เอามาให้กูเดี๋ยวกูไปเอง
เออ มึงไปก็ได้แต่มึงหาหมวกอะไรมาให้กูใส่แทนได้ปะ
โอ้ยเหี้ยข้างหน้าเต็มเลย
อะไรวะ
ซอมบี้เกิดไหน
เอ้ย ชิบหาย
หนีออกไปข้างนอกแล้ว
โอ้เมื่อกี้เกมเด้งชิบหาย
เฮ้ย ไม่ไหวจริงเอฟเขาเลือดไหลไม่หยุด
ใช้ bandage ดี
แบนเดจอันสุดท้ายใช้ตังกี้เรียบร้อยหายหยุดไหลแล้วแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปแล้ว
เออ
เอาปะล่ะกูมี
ไอ้อมเล็กกล่องกระสุนว่ะ
เอ้ยผีซอมบี้
ไหน เก็บมาเก็บมาเดี๋ยวเขาเก็บมาเอง
เก็บเลยเก็บเลย
เขาได้เสื้อกับกางเกงเรียบร้อย กูไปเจอตอนวิ่งออกมาพอดี
หมวกก็อยู่ที่ทีเจ
หมวกอยู่ที่กูอ่ะ เดี๋ยวมึงเอ้าทำไมกูตายอ่ะ
เลือด
เอ้ย
เอ้ย
ออก
เลือดออก
เลือดไหลตาย
อ้าว เฮ้ยยังไม่เลือดไหลเลย เฮ้ยเก็บของมาให้หน่อยดิได้ป่ะ
ไปเปล่า
อ๋อแสดงว่าตอนที่ทีเจโดนตบอ่ะมันน่าจะบั๊กเลือดไหล
ไม่ได้ว่ะ
เอา
ไอ้โอเล็กเก็บได้ป่าวะของกูเต็มว่ะ
ของเขาเก็บไม่หมดแน่นอนอ่ะ
กูช่วยเก็บได้แค่พวกผ้าพันแผลธรรมดา
เออ
ไม่ต้องเก็บก็ได้
เฮ้ยหลังโอเล็ก
โอ้ขาดเอ้ยแต่ถ้าขาดตบไม่เป็นไร
ไม่ต้องเก็บก็ได้ของมันไม่ค่อยมีอะไรหรอก
ไป
เฮ้ยใครอยู่บ้านเราอ่ะ เพื่อน
งั้นมันก็อยู่บ้านไปก่อน
มีคนมาบ้านว่ะ
อย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมา
งั้นอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อยู่บ้านไปก่อน
คิดฟรียังไม่ได้อีกเหี้ยเอ้ย เตรียมของก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูนะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ
ได้เวลากลับบ้านแล้วมั้งไป
มีคนอยู่แถวบ้านนะเว้ย
เขาเคลียร์ซอมบี้หน้าบ้านให้
มันทุบบ้านเราอยู่อะแตงแตง
เฮ้ยเขาเลือดไหลอะชิบหาย กูเลยชิบหายขอเลือดหน่อย ว้ากูเลือดไหล
เฮีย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 มึงเลือดไหลแต่กูเจอซอมบี้
มันอยู่บ้านเราอะเพื่อน แล้วกูขึ้นแมวของชั้นสามไม่ได้แต่มันฆ่ากู
นี่ก็เจอยาเคมีอ่ะ
เออเก็บมาเก็บมา โอมมาโอมเอ้า
เออ
โอมทำไมยืนนิ่งอ่ะกู drop bandage ให้แล้ว
เดี๋ยวเขาวิ่งมาเก็บก็ได้ไม่ต้องห่วง
โอเคโอเค
โอ้
เขาสุ่มเกิด เขาสุ่มเกิดเอา
เกิดบ้านเลยกูไม่ไปละไอ้เหี้ยกูตาย
โอ้
เอฟส
skill ไหนกูหายบ้างเนี่ย
ุ่มเกิดเอเวอเรสต์อะเดี๋ยวตามไป
โอ้ยิงแม่นหายอันนึง
มาเก็บมาเก็บเร็วมาเก็บ
โอ้โห
กำลังวิ่งว้าเลย
สามอันนี้เคยเต็ม หายหมดเลย
เอาทำไมเอาทำไมเฮ้ยจีโดนยิงเหรอ
ไม่กูตายเมื่อกี้ไง skill หาย
อ๋อ
เสียงใครเสียงใครเขาหอนอะไรวะ
skill เราก็หายเหมือนกันเมื่อกี้ยืนเช็คของเจอวัวอยู่กลางป่า
สีน้องก้า
เสียงก้าวหอน
อ๋อ
เจอวัวอยู่กลางป่าตรงนี้ครับวิ่งออกไปตรงถนนใหญ่แล้ว
เพื่อนมาช่วยเราด้วย <laughs> มันอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวขับรถไปหาใจเย็น
น่าจะมีคนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวรอเราก่อน
มา ไม่ตายด้วยโอ้โหยอด
ใครอยู่หน้าบ้านเรานะ <laughs> ฮัลโหล
แล้ว
ใครอยู่หน้าบ้านอ่ะ
เมียขายเต้าหู้
แล้วก็อู้ทุกวันนะ
เฮิม ฮัลโหล
เมียขายส้มเช้ง
แล้วก็อันนี้เราลืม
เบีย
<laughs> มึงเล่นอะไรกัน
อ๋อเราก็เจ๊งทุกวัน
เรามาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยโอเล็กไปดูในตู้คอนเทนเนอร์ดีกว่าป่ะมันมีของอยู่
ไอเจนอาร์มี่อยู่หน้าบ้านเราอ่ะเพื่อน
ใช่เหรอ
เออมันบอกว่า
ถามมาดิว่ามาทำอะไร
เออมันบอกกับผม
ผมอ่ะ มันบอกว่าผมอ่ะ
บอกให้กด
ขอ
เฮ้ยหลังหลังหลัง
ไอ้เขี้ยวโอเล็กกูยิงโดนมึงอย่างเดียวเลย
ไม่มีอาหารให้อ่ะบ้านเราจน บ้านเราจนก่อนเลยที่อันดับแรก
ขายไปเถอะ
กูไม่มีไอ้เหี้ย เอ้ย
เฮียแล้วเฮียแล้ววิ่งวิ่ง
ฟัง
วิ่งตัวใครตัวมันตัวฉันไม่เกี่ยว
โอ้อาตมาไม่รู้ไม่เจอาตมาแล้วนะจำไม่ได้
อาตมาไม่รู้ไม่ชูเอ้ยไม่รู้ไม่ชี้
อาตมา ไอ้รู้ไม่ชู
ตัดต้นไม้ไม่ได้
เห็นแม่เหยียบน้ำอยู่
ตัดต้นไม้ได้ไหม มันถามตัดต้นไม้ได้ไหมเอาว่าได้ว่าได้ว่า
ตัดไปดิ ไม่ตัดบ้านกูก็พอ
มันบอกว่าจะตัดแถวบ้านเราอะ
ก็ตัดไปดิ ไปกลับบ้านแล้วดีกว่าพวกเราได้ของแล้ว
ได้ได้ได้ตัดไป
เราเจอรถอยู่คันหนึ่งเอฟทำลายเลยไหม
ไหนแวร์ อ๋ออยู่ในเมืองปะ
อยู่ข้างหน้าเอเวอเรสต์
เห็นตั้งแต่ถามมาแล้ว เปิดไฟแบบเต็มแม็ก
ตัดต้นไม้ไม่ได้
โอ้ขึ้นชั้นสอง
เขา
เฮ้ย
ได้แล้ว
ตายอ่ะ
ตัด
เอฟแล้วซอมบี้ไล่มันอ่ะ
เปล่านี่
เฮ้ยอย่าชนอย่าชน
ในชนที่อะไรอยู่กลุ่มเดียวกันเร็วๆ
โอเคขึ้น
เฮ้ยอย่าตกรถ
โอ้
ทิ้งแม่ง
ตกรถ
ขึ้นมาเก็บของแป๊บ
ไม่
เอากระเป๋าก่อนเลย
เออ
ไปทำลายรถหน้าเมืองด้วย
มีวัวอยู่ตรงกลางเมืองสองตัว
โอ้โห ตาแดง ใส่ต้องไปพบคุณหมอโดยด่วน
มันไม่
เอิม
เฮ้ย
มีคนทำเสียงดังมันก็ไม่ตามมาแล้ว
มันดับชุดก่อนเมื่อกี้
ดับอะไรนะ
มันดับชุดก่อนเมื่อกี้
ช่างหัวมัน กลับบ้านเรา
เฮ้ย
มานี่ซอมบี้ยิงคูอยู่
ใครมีหมวกอะไรบ้างอะขอหน่อยดิจะได้ให้หมวกไอ้นี่ให้โอม หมวกไอ้กันแก๊สอะ
ไม่มีอ่ะ
มีป่ะมีป่ะ
แป๊บนึงนะ ขอแวะดูแมปก่อนกูจำได้ว่าขามาไม่ได้มาทางนี้กูว่าแล้วใช่เลย
เออก็ได้ เอาเกาะเอาหมวกเฟี้ยวๆหมวก
เอฟจะบอกว่าเสื้อหายอ่ะเสื้อกันในนั่นอ่ะ
หรอ
เออมีแต่กางเกงอ่ะกลายเป็นกางเกงซะงั้น
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลายเป็นเกมของอันเหรอ
กางเกงอันเดียวเนี่ยใส่อยู่เนี่ยงง
อ้าวเหรอ
กำ
แล้วทำไมเอฟใส่เสื้อคุ้นๆวะ
ก็กูเอามาไง
อ๋อ
กูฆ่ามันมา
โอเค
เออเออ
ควันขึ้นแล้ว
โห
เลิกชนดีกว่า จากแม่น้ำถึงสี่ห้าสายปิงว่างยมน่านแม่น้ำใน
เอิม
ไอเสียงตายไปลงไปทำลายรถดิ
นั่นมีวัวด้วย
เอ้ยไม่ได้อันนี้ต้องแวะ
มีวัวอยู่สองตัว
เรียบร้อย คิว
แมนเดตกูให้หมดเหลือสองอัน
นม
โอ้เย่
ไปได้เวลากลับบ้าน
ไอ้ ทิ้งกูอีก
รถจะพังแล้วรีบไป
เดี๋ยวเราเข้ามานั่งซ่อมรถทีหลังว่างั้น
เฮ้ยเดี๋ยวลืมไปเนื้อวัวมันทำอาหารได้เก็บหน่อยใครก็ได้
เซ็ง สไนหาย โอ้สไนเต็มเอ้ยปืนเต็มเลย ขอเลยกูอะ
จะสตาร์ทรถทำไมมันเปลืองน้ำมัน
โอ้ยเปิดไม่ได้
ใครปาสม็อกเนี่ย
กูนั่นแหละ
โอ้
Smoke weed every day
เขาทำอะไรกันเราก็ไม่รู้
ดับเดบีเด
ไม่ เออมีการต่อด้วยนะ
ดอกแม่งแบนเดดไม่เอาแล้วเอาเนื้อวัวดีกว่า
มันยังอยู่แถวบ้านเราอยู่เลยอ่ะมันไม่เห็นได้ยินเสียงตัดต้นไม้เลย มันยังป้วน
ไปทิ้งผมเล็ก
เพื่อนมันยังป้วนเปี้ยนอยู่เลยอ่ะจัด เอ้ยอย่าเสียงดังก็ตกใจหมดเลย
เอาเร็ว
รอด้วยอย่าเพิ่งทิ้งเรา
เร็วผมเล็กควันแม่งขึ้นแล้วเนี่ย
The more way every day, up every day.
เอาที่มึงสบายใจเลย
เฮ้ยลืมไปรถไม่น่าตบเลย
ใครเขาเปิดแค่อะไรใครเขาเปิด
มีแค่ เฮ้ยมันแปลว่าอาร์มเฮ้ยมันแปลว่าอาร์มี่ก็อยู่แถวบ้านเราแหละ
เออไอเจนอา
ใครยิง
มา
ร์มี่
อะไร
รถติด
ไอเจนอาร์มี่อ่ะอยู่แถวบ้านเรา
ซ่อมก่อนเถอะเดี๋
ซ่อมก่อนเฮ้ยอะไรมีที่ซ่อมไหม อมเล็ก เดี๋ยวคาแจ็คด่วน
ยวพังจริงๆเลย
เอ้ยไม่ต้องละได้ละไป
ใครยิงปืน
ไอโอมไอโอม
คิดฟรีกี่วิวะเนี่ย
มาเร็ว
อยากได้กระสุนเพิ่ม60 วิโอ้โหนะ
กูว่าพวกมึงเดินกลับเถอะว่ะพวกมึงว่ายน้ำกลับเลยเดี๋ยวกูขับรถกลับเอง
เฮ้ยมีคนแถวบ้านด้วยนะเว้ย แต่ไม่รู้ไปยังเสียงหายไปแล้ว
ไปเคลียร์ที่โอม
อีเจนอาร์มี่อ่ะ
เขียอยู่
เจ้าโอมทั้งสอง
อีเจนอาร์มี่
ขยาย
เฮ้ยใครเอเจนต์อาร์มี่อยู่แถวนี้เปล่า
เสียงยังอยู่เสียงเดินยังอยู่ได้ยินอยู่
น่าเห็นเปล่าตัดต้นไม้อยู่
อืม
มันมีปืนวะ
ไม่น่ามีมั้ง ฆ่าเลยปะ
พี่เจ็บ
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
พูดไม่น่าไว้ใจ
โอม
สงเขา
เอาไงฆ่าไม่ฆ่า
โอมเล็กมันยิงไปแล้วอ่ะ
สงสารเขา
ฆ่าดีใคร
ฮะ โอมเล็กมึงยิงอะไรอ๋อโอมเล็กมันยิงกระสุนเอ้ยยิงกระสุน
สงสารเขาไอ้เหี้ย
มันยิงไอ้นั่นมัน ซอมบี้ แล้วมันขโมยรถเราไปแล้วเนี่ยนะ
เออวะ
อ๋อเนี่ยมันอยู่หน้าบ้านเราเนี่ย สวัสดีแม่สาวน้อย
เอาดิ
สวัสดีแม่สาวน้อย
<laughs> ยกมือเลยวะ <laughs> ทำอะไรของมันวะ ถือปืนกลเลย
เป็นมิตรเป็นมิตรเหรอ
แม่สาวน้อยทำอะไร
โอ้มันทำอะไรของมันนั่นน่ะ
ทำอะไรของมันวะเนี่ย
ทำอะไรของมันนะ
โอ้โหนี่บ้านนายเหรอ
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมาสร้างบังเกอร์ให้ไอ้พวกนั้นเปล่าวะ
เออว่ะ จุดบอกอ่ะ เฮ้ย
เออ
น่าสงสัย นายทำอะไรเหรอ
มันน่าสงสัย
นายทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยยิงมันทิ้งเลยดิป่ะ
นายทำอะไรตรงเนี้ยเพื่อนฮัลโหล ตอบดิตอบดิ ยิงทำไม
ไม่ใครยิง
ไอ้เกียโอม
ใช่
เอา
ไอ้ควายรีบยิงมันทำไม
ไอโอมีทำเหี้ยอะไร
ไอ้เฮียโอมยิงอะ ไอ้สัส โอมกูจะคุยถามสืบเรื่องอะไรหน่อยมึงก็ไปยิงมันไอ้ห่า
เฮ้ยกูรู้
เฮ้ยมันหมวกอะไรมันไม่
ว่ามันใจร้าย
drop เหรอ เฮ้ยไม่ก็เผื่อจะสืบเรื่องอะไรได้ไงเฮ้ยได้ปืนพกมันมาว่ะ
มันไม่ดรอปอะ เอสปืนเอสปะ
มีกระสุน9 นัดเองอะ นี่แม็กเพิ่มกูย่อยเป็นเหล็กเลยนะเพื่อน
มีตังค์แล้วเว้ยเย่ต้องการแค่นี้แหละ
เหล็กอันหนึ่ง เคย
สรุปจะเอากางเกงไหมครับ
เฮ้ยเราจะเอาไอ้นี่พวกนี้ออกยังไงวะ ตอนแรกมึงไม่น่ารีบยิงเลยนะน่าจะให้เอาให้มันเอาพวกนี้ออกก่อนไอ้เหี้ยที่มันตั้งไว้เนี่ย
ควายโอเว้ย
ใช่ละ
ไอสัตว์วางกับดักแม่งงี้
เอาออกยังไงวะอ้าวเชี่ยหลุดเฉย
เซิร์ฟ shutdown
เซิร์ฟ shutdown
เฮ้ยเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเราไปทำลาย
GM
บังเกอร์ก็ได้
ไปทำลายเลย งั้นก็เป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ก็ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย